สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ทำไมช่องเจตอนนี้มีแต่เรื่องกินกินอย่างเดียวเลย ไม่ไปเก็บผลไม้แล้วเหรอ ไม่ไปรถบ้านแล้วเหรอ ไม่ไปหาเห็ดแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ช่องไม่สนุกเลย เดี๋ยวเจจะมาตอบคำถามนะคะ เจก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบหนีไปจากช่องนะ ว่าทำไมช่วงนี้เจถึงกินอย่างเดียว กินโชว์อย่างเดียวเลยนะ หรือว่าพาไปช้อปปิ้งนะคะ เจจะบอกว่าเพราะว่าช่วงนี้ที่อเมริกาคือหน้าหนาวนะคะ คือแล้ว ถ้าหนาวที่เนี่ยเขาจะไม่ไปแคมปิ้งกัน เขาจะไม่ใช้รถบ้านกันนะคะ เพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ไม่สวยนะคะ คือมันสวยแต่เป็นหิมะ สวยแบบขาวๆแบบเย็นๆนะคะ แต่คนที่เนี่ยเขาจะชอบความสวยที่มันเป็นธรรมชาตินะ มีเสียงนกร้อง มีแบบเดินเข้าป่าได้ ไฮกิ้งได้ ไม่นิยมที่แคมปิ้งหน้านี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่หน้าซัมเมอร์นะคะ ก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ประมาณเดือนมิถุนา พฤษภาก็เริ่มได้ละ พฤษภาก็อย่างเช่น อันนี้นะคะ เจจะให้ดู คนถามว่าเมื่อไหร่จะเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เก็บเชอร์รี่ มันก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะคะที่นี่ เขาก็จะบอกว่าอันนี้คือสวนนะคะ you pick ก็คือเราสามารถไปเก็บได้ที่ต้นนะคะ เขาก็จะบอกว่าสตรอเบอรี่เนี่ย เริ่มต้นที่เดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภามิถุนายนนะคะ เราจะเห็นสตรอเบอรี่นะ หลังจากสตรอเบอรี่เสร็จปุ๊บก็ตามนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ แบล็คเบอรี่นะคะ นี่นะ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ แบล็คเบอรี่ พีช แล้วก็พรุนนะคะ แอปเปิลนะคะ แล้วก็มี pumpkin นะ เขาจะออกตามแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ คือเริ่มต้นผลไม้ที่ออกอันดับแรกก็คือสตรอเบอรี่นะ ก็รออีกประมาณเท่าไหร่อะกี่เดือน อีกประมาณสามเดือนนะคะ <laughs> ประมาณสามเดือนนะคะ เจถึงจะได้เก็บสตรอเบอรี่นะ สำหรับที่วอชิงตันนะคะ สำหรับที่ที่เจอยู่นะ ก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเจจะถ่ายไว้ให้ดูทีนึง เผื่อมีคนที่อยู่รัฐเดียวกับเจแล้วก็อยากรู้นะ อันนี้ก็คือฟาร์มที่เจไปส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจไปนะ ก็จะเป็นฟาร์มนี้นะคะ แล้วส่วนไม่ไปหาเห็ดแล้วเหรอ เห็ดเจก็ดูแล้วนะ เห็ดหน้าหนาวมันมีนะคะ มีหน้าหนาวมี แต่เจคิดว่ามันน่าจะลำบากแล้วมันหนาวเกินไปสำหรับเรา เพราะว่าเผอิญตอนนี้เมืองรัฐที่เจอยู่มันมีพายุเข้านะ เหมือนที่เจถ่ายให้ดูว่าเรามี หิมะตกอย่างรุนแรงออกจากบ้านไม่ได้นะ ก็ทุกอย่างก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เจก็คิดว่าก็คงจะไม่สนุกที่เราจะออกไป หาเห็ดท่ามกลางหิมะนะคะ แล้วส่วนตกปลาตกกุ้ง ที่อเมริกานะคะ เขาจะมีกำหนดวันตกปลาตกกุ้งนะคะ คือเราไม่สามารถตกได้ทั้งปีนะ เขาจะบอกว่าถ้าเทศกาลตอนนี้ถึงเทศกาลขุดหอยนะคะ เป็นขุดหอย แต่เจไม่ไปเพราะว่ามันหนาวเกินไปเราก็จะไม่สนุกนะคะ แล้วแล้วก็เทศกาลตกปูก็ยังไม่ถึงนะคะ เทศกาลตกปลาก็ประมาณเดือนเมษายนนะคะ ก็จะเริ่มเปิดเทศกาลตกปลา คือที่เนี่ยเขาจะเปิดเป็นช่วงๆนะคะ เขาจะเปิดช่วงนึงแล้วเขาก็จะปิด คือเราไม่สามารถตกปลาตกกุ้งหาเห็ดทุกอย่างได้ตลอดทั้งปีนะคะ เจก็เลยทำไมถึงมีแต่คลิปกิน เพราะว่าเจไม่อยากห่างหายไปจาก อ่า จากเจก็ไม่อยากห่างหายไปจากช่องตัวเองนะคะ คือไม่ไปเที่ยวแล้วไม่ได้ไป camper แล้วก็เงียบไปเลยก็คงจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เจก็อยากจะมาคุยกับพี่ๆน้องๆนะ ก็เลยไปช้อปปิ้งบ้าง ไปซื้อข้าวบ้าง กินบ้าง ส่วนมากก็กินซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เพราะเรากินอยู่แล้วแหละ แล้วเจก็มีช่องกินอยู่แล้วด้วยนะคะ เจก็เออก็กินโชว์กินไปคุยไปก็สนุกดีนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่ผิดหวังนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมไม่สนุกเลย ไม่มีสาระเลย ทำไมไม่พาไปเที่ยว คือเจออกไปแคมปิ้งไม่ได้จริงๆค่ะ คือสถานการณ์มันไม่ให้ แล้วที่นี่เขาไม่นิยมเที่ยวกัน แล้วก็ไม่มีที่พักด้วย เพราะว่าที่พักตามอุทยานเขาก็เปิดตามฤดูเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเจก็อยากอยู่ คือเจไม่อยากห่างหายไปไหนจาก จากช่องของเจเองเนาะ เจก็เลยพยายามทำนู่นทำนี่กินบ้างไปช้อปปิ้งบ้าง เปิดถุงช้อปปิ้งบ้าง ก็ประมาณนี้นะคะ ว่าทำไมถึงช่วงนี้มีแต่คลิปกินอย่างเดียวนะ ไม่พาไปเก็บผลไม้เลย ไม่พาไปรถบ้านเลย ก็ตอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รออีกแป๊บนึงประมาณ สองสาม เดือนนะคะ เราก็จะเริ่มเก็บผลไม้กันได้แล้ว แล้วก็เริ่มเอารถออกไปตกปลาตกกุ้งกับหอยกันได้แล้วนะคะ ก็ยังไงวันนี้เจก็มาพูดเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจนะคะ แล้วก็มีคำถามหรือมีอะไรก็ถามเจได้เจโอเคกับทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะคะ ยังไงวันนี้เจก็ขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รู้สึกวันนี้ตัวเองพูดเร็วมากเลย ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหน